เรามาชม AsiaRama พร้อมๆกันครับ <laughs> AsiaRama ประจำสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาว่ากันถึงเรื่องราวของนักแสดงครับ นักแสดงเด็กที่อยู่ในหนังฮ่องกงอาจจะแลบๆไปหนังญี่ปุ่นนิดหน่อยเคยดูไหมครับหนังที่นักแสดงที่เราดูตอนเป็นเด็ก แล้วมันก็เป็นตัวละครเด็กผู้ชายอ่ะ แต่ว่าพอโตมาเนี่ยเอ้า ทำไมกลายเป็นผู้หญิงซะอย่างนั้น มีอยู่บ้างนะครับอาจจะไม่เยอะมากแบบจนกลายเป็นเรื่องสากลแบบนั้นนะแต่มีอยู่บ้างเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นอิทธิพลที่มาจากการแสดงงิ้วในสมัยก่อนครับเพราะว่างิ้วเนี่ย ก็ จะมีการใช้ นักแสดงหญิงเล่นบทผู้ชายอยู่บ้างนะครับ หรือว่าละครที่ทำมาจากงิ้วบางเรื่องเนี่ยก็จะมีตัวละครผู้ชายที่ใช้ผู้หญิงเล่นนะครับเราจะเห็นอยู่บ้างออกมาเรื่อยๆตั้งแต่สมัย ที วี บี แหละครับ แต่ไอ้ที่เราจำได้แม่นๆจริงๆเนี่ยน่าจะต้องเป็นภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ชุดโมโมทาโร่ของไต้หวันในยุค แปดสิบ ครับมีนักแสดงที่รับบทเป็นโมโมทาโร่เนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อว่าหลินเซียวโหลนะครับนี่คือหลินเซียวโหลในบทโมโมทาโร่ จริงๆแล้วเราดูเนี่ยเราก็ไม่ได้สับสนว่านี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรอกเพราะว่า เราเห็นเราก็รู้แหละครับว่าเขาเอาเด็กผู้หญิงมาเล่นเป็นโมโมทาโร่ซึ่งเป็นผู้ชาย ในซีรีส์ของไต้หวันนะ โมโมทาโร่เนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Peach Child ส่วนภาษาไทยเนี่ยที่มาฉายบ้านเราเนี่ยก็คือชื่อท้อไม่ท้อข้าขอซาเซียนนะครับ ซึ่งมีเอ่อซึ่งมีหลินเสี่ยวโหลเนี่ยแสดงเป็นโมโมทาโร่ และปัจจุบันหลินเสี่ยวโหลหรือว่าโมโมทาโร่เนี่ยคือคุณป้าท่านนี้ครับ เรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้ปิดบังอะไรครับ ดูยังไงหลินเสี่ยวโหลก็เป็นผู้หญิงแหละนะก็เป็นผู้หญิงแหละ แต่ว่านอกจากนี้แล้วเนี่ย มีนักแสดงอีกบางบางเรื่องครับ ที่ตอนดูเนี่ยเราไม่รู้เลย ว่าเป็นผู้หญิง เพราะเขาให้เล่นเป็นเด็กผู้ชายแล้วเขาจับผมว่าสำหรับกองถ่ายนะใจร้ายเหมือนกันนะ เขาจับน้องโกนหัวบานด้วยเออเขาจับน้องโกนผมด้วยให้กลายเป็นเด็กผู้ชายแล้วกลายเป็นลูกชายของหวงฉีอิงเป็นหวงเฟยหงนะครับ เรื่องที่ผมกำลังพูดอยู่ถึงคือมังกรเหล็กตันหรือว่า Iron Monkey ครับงานที่แสดงนำโดยดอนนี่เยน ดอนนี่เยนเนี่ยเล่นเป็นหวงฉีอิง แล้วก็มีลูกชายเป็นไอ้หวงเฟยหงตอนเด็กครับ ซึ่งนักแสดงที่รับบทเป็นหวงเฟยหงตอนเด็กเนี่ย คือนักแสดงที่ชื่อว่าเจิ้งซื่อหมิน แล้วเจิ้งซื่อหมินหวงเฟยหงตอนเด็กเด็กคนเนี้ยที่โดนจับไปโกนหัวเนี่ยแล้วก็กลายเป็นผมแมนจูเนี่ย เธอเป็นเด็กผู้หญิงครับ แต่ว่าเธอเป็นนักกีฬาวูซูเด็ก แล้วเธอก็ลำมวยจีนเก่งมากครับ นี่คือเธอตอนเป็นนักกีฬาวูซู ตอนโตขึ้นมาแล้วประมาณนึง คือเธอมีโอกาสได้โชว์ลีลาในหนังเยอะมากครับ แต่ว่าเธอเล่นหนังแค่เรื่องเดียว เธอเล่น Iron Monkey เนี่ยเรื่องเดียวแล้วก็ไม่ได้เล่นหนังอีกเลย เพราะว่าตัดสินใจกลับไปเรียนหนังสือ แล้วก็เน้นเดินเส้นทางสายนักกีฬาวูซูเป็นหลักแทนครับ ปัจจุบันเนี่ย เจิ้งซื่อหมินเนี่ย เจิ้งซื่อหมินเนี่ยทำงานเป็นตำรวจครับ แล้วก็มีครอบครัวไปเรียบร้อยละ แต่งการแต่งงานมีลูกสองคนนะครับ นี่คืออดีตเนี่ยเธอคือลูกชายของหวงเฟยหง ลูกชายของหวงชิงอิง หรือเรียกว่าเป็นหวงเฟยหงวัยเด็กนั่นเองครับ พอพูดถึงประเด็นนี้เนี่ย ประเด็นเรื่องแบบเอานักแสดงหญิงมาเล่นเป็นเด็กผู้ชายเนี่ย แน่นอนประเด็นหลักที่เราจะพูดถึงก็คือหนังของโจซิงฉือเรื่องนี้เลยครับ CJ7 หนังเรื่อง CJ7 ของโจซิงฉือเนี่ย คนที่เล่นเป็นตัวลูกชายของไอ้โจซิงฉือในเรื่องเนี่ย ก็คือนักแสดงชื่อที่ชื่อว่าซุยเจียวครับ ซุยเจียวเนี่ย เรารู้แล้วล่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะ ไม่ใช่เพิ่งรู้ ในหนังเนี่ยเป็นเด็กผู้ชาย แต่ว่าเขาเอาเด็กผู้หญิงเล่น แล้วเขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะครับ ตอนโปรโมท เอ่อ ซุยเจียวเนี่ยก็เดินทางไปโปรโมทแบบสัมพงสัมภาษณ์ก็เป็นเด็กผู้หญิงแหละครับ เขาก็แค่เอาเด็กผู้หญิงมาเล่นเป็นเด็กผู้ชาย แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย เราได้มาเห็นข้อมูลเข้ามาแชร์กันแล้วก็แชร์กี่ทีก็ประสบความสำเร็จครับแชร์เนี่ย ว่าอ่ะนี่คือซุยเจียวนะ ตอนเล่น CJ7 นะ แล้วพอเธอโตมา นี่คือปัจจุบันนะ เธอเป็นสายแบบคอสเพลย์อ่ะเธอก็แบบว่าสวย เซ็กซี่ เต็มที่กับชีวิต ก็ต้องยอมรับว่าจากเด็ก CJ7 วันนั้น กลายเป็นคนนี้ ถึงรู้ว่าเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว ก็ตกใจพอสมควรครับ ก็ยังตกใจพอสมควร เพราะว่าน้องมาไกลพอสมควรนะฮะ มาไกลพอสมควร แต่เรื่องที่น่าสนใจสำหรับ CJ7 ไปมากกว่านักแสดงที่เป็นตัวหลักของเรื่อง หรือว่าตัวละครที่เล่นโดยซุยเจียวเนี่ย ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ในบรรดากลุ่มเด็กๆที่อยู่ในเรื่อง ซึ่งเขามีกลุ่มตัวละครเด็กๆเยอะเนาะ เป็นแบบโรงเรียนนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มเด็กผู้ชายอ่ะที่เขาเล่นกันอ่ะ ในกลุ่มเด็กผู้ชายที่อยู่ในเรื่องเนี่ย ต้องบอกว่าโจซิงฉือแคสเอาเด็กผู้หญิงมาเล่นหลายคนครับ ไม่ใช่พระเอกคนเดียว มีใครบ้างอ่ะไปดูกันหน่อย มีใครบ้าง เริ่มจาก ผมใช้คำนี้ไอซูนิโอประจำเรื่องครับ มันมีตัวละครเด็กอยู่คนหนึ่งครับ เป็นเด็กบ้านรวยอ่าเป็นเด็กบ้านรวย ในการ์ตูนในหนังเนี่ยมันชื่อว่าไอจอนนี่นะครับ ประมาณซูนิโอแหละครับ นี่คือจอนนี่ ไอเด็กจอนนี่ในหนังเรื่อง CJ7 และนี่คือจอนนี่ปัจจุบันครับ น้องก็เป็นเด็กผู้หญิงแหละครับ ก็เอาเด็กผู้หญิงมาเล่น แล้วโตมาน้องก็เป็นเด็กผู้หญิงเต็มที่นะครับ หรืออีกหนึ่งคน มีซูนิโอแล้วก็ต้องมีตัวเหมือนใจแอนนี่ใจแอนเป็นเด็กตัวใหญ่เกเรครับ ดูในหนังดูไม่ออกหรอกครับว่าเป็นเด็กผู้หญิง แต่ว่าจริงๆเธอก็เป็นเด็กผู้หญิงครับ เธอชื่อว่าเหยาเหวินเสวียนะฮะ เหยาเหวินเสวีย ก็ตัวจริงของเธอก็ไม่ได้ดูเป็นผู้ชายอะไรครับ เธอก็เป็นนักแสดงด้วยซ้ำไปทุกวันนี้ก็มีงานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับ แต่อดีตเธอก็เคยเล่นเป็นเด็กผู้ชายมาก่อนใน CJ7 คำถามที่ตามมาก็คือเขาทำอย่างนี้ทำไมวะ ทำไมเขาไม่เอาเด็กผู้ชายเล่น มันไม่ใช่ไม่มีนะ นักแสดงเด็กผู้ชายก็มีเยอะแยะ ประเด็นแรกคือเรื่องอายุครับ เขาอยากได้วุฒิภาวะของนักแสดงที่มีอายุหน่อย แต่หน้าตาเด็กหน่อย เข้าใจประเด็นนี้ไหมครับ เขาอยากได้หน้าตาให้มันดูแบบ เป็นแบบดูเป็นเด็กเล็กๆอ่ะ แต่ว่าวุฒิภาวะในการทำงานโตนิดนึง เอาเด็กเกินเดี๋ยวทำงานลำบาก เขาอยากได้เด็กที่ดูสิบนิดๆ แต่เอาเด็กสิบสี่ สิบห้าเล่นอะไรแบบนั้นครับ ใช้เด็กผู้ชายทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่า สิบสี่ สิบห้า เด็กผู้ชายดูโตเกินไป อย่างนักแสดงที่เล่น Iron Monkey เนี่ย ตอนเล่นเนี่ย เกือบสิบห้าแล้วนะครับ หรือว่าซุยเจียวเนี่ย ที่เล่น CJ7 เนี่ย ตอนนั้น สิบเอ็ด แล้ว แต่ต้องมารับบทเป็นเด็กอายุประมาณ แปดเก้า ขวบนะครับ ประเด็นหลักอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาบอกว่าในวัยประมาณเนี่ย สิบ นิดๆเนี่ย เด็กผู้หญิงทำงานง่ายกว่าเยอะครับ คุยง่ายกว่า ควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่า แล้วก็ดูค่าเฉลี่ยแล้วแสดงดีกว่าเด็กผู้ชาย เข้าใจว่าผู้กำกับทำงานด้วยสะดวกกว่าครับ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิง โจซิงฉือเนี่ย คัดเลือกนักแสดงชายเยอะนะครับ ในการหาคนมาเล่นเป็นบทนี้เนี่ย แต่แกบอกว่า แคสมากี่คนก็ไม่ work ก็ไม่ได้ตัวละครที่ต้องการเลย จนกระทั่งมาเจอซุยเจียวนี่แหละ ที่มีแววตาเขาเรียกว่ามีแววตาไร้เดียงสาแต่นิ่งและมีสมาธิในแบบนักแสดงของจริง รูปร่างหุ่นหน้าตาก็ดูแบบกลางๆนะครับ เขาเรียกว่าเป็นกลางทางเพศอ่ะ ตัดผมสั้นแต่งตัวเป็นเด็กผู้ชายก็เป็นเด็กผู้ชายได้ ถ้าจับไว้ผมยาวแต่งตัวหวานๆก็กลายเป็นเด็กผู้หญิงได้ สำคัญที่สุดก็คือใครเคยดูเบื้องหลังในการถ่ายทำหนังโจซิงฉือนะครับ จะทราบดีว่าถึงแม้ว่าหนังโจซิงฉือจะเป็นหนังตลก แต่ว่าในฐานะผู้กำกับเนี่ย แกไม่ตลกครับ แกค่อนข้างดุและแกค่อนข้างเข้มงวด คนที่จะรับสภาวะกดดันในการทำงานแบบมืออาชีพได้ดีเนี่ย โจซิงฉือบอกว่าเด็กผู้หญิงทำงานในตารางการทำงานแบบผู้ใหญ่ในวัยนั้นนะ เด็กผู้หญิงทำได้ดีกว่าเยอะ ดังนั้นการเลือกเด็กผู้หญิงมาเป็นนักแสดงในบทผู้ชายของยุคสมัยนั้นเนี่ย นอกจากเรื่องความเหมาะสมของรูปร่างหน้าตาแล้ว อีกหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องความสะดวกและก็ความ ทำงานได้ง่ายครับ เอ่อ การทำงานได้ง่าย ผลออกมาเป็นจริงอย่างที่เขาว่าหรือไม่ อันเนี้ยผมไม่กล้าสรุปครับ แต่ว่าภาพมันก็ทำให้เราเห็นว่าเขาก็ทำแบบนั้นกันมา แล้วหนังก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมว่า น่าสนใจ เออ น่าสนใจว่า เออ มันมีวิธีคิดแบบนี้เหมือนกันนะ บางทีเนี่ย การแคสติ้งนักแสดงที่เหมาะสมกับบท เราอยากได้ผู้ชายหน้าหวานๆ ที่ไม่ต้องหาผู้ชายก็ได้ ก็เอาผู้หญิงเล่นแม่งไปเลยก็ได้เนี่ย เออ มีแบบนี้เหมือนกัน เออ มีแบบนี้เหมือนกัน เอารอ เอา นี่คือ นี่คือเรื่องราวของ AsiaRama ประจำสัปดาห์นี้นะครับ กับประเด็นของนักแสดงเด็กผู้หญิงที่วันนั้นน่ะเป็นเด็กผู้ชายแล้วโตขึ้นมาได้ เอ้า ทำไมสาวขนาดนี้ นี่คือ AsiaRama ประจำคลิปนี้ครับ เอาดูความเห็นหน่อย มีใครว่ายังไงบ้าง สั้นๆนะ AsiaRama สัปดาห์นี้เอาแค่นี้พอนะ สั้นๆ สั้นๆ เอ่อ เอาผมเอาคอมเมนต์ไปไหนเนี่ย แล้วฝรั่งฝรั่งมีบ้างไหม ฝรั่งน่าจะยากปะ เดี๋ยวหาให้นะ เดี๋ยวหาให้ แต่เฮียก็คมตั้งแต่เรื่องนางเอกแล้วล่ะ แจ่มๆทุกคน ผมว่าอันนั้นส่วนตัว แล้วแจ่มไหมแจ่มตัวโหแจ่มทุกตัวจริงๆ หนังอินเดียก็ทำแบบนี้พี่ ใช้เด็กผู้หญิงเล่นแทนบทผู้ชาย ถ้ายุคสมัยนี้เอาเด็กผู้หญิงมาเล่น ผมว่าได้ครับ ไม่น่าเป็นไรมั้ง โดนด่าวกอีกป่ะ ไม่น่าหรอก ผมเข้าใจนะ ตอนอายุเท่าๆกันเนี่ย เด็กผู้หญิงจะดูโตกว่า ทั้งโตกว่าในเชิงร่างกาย แล้วก็รู้เรื่องภาษา คือคุย เอาจริงฮะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ย ผู้หญิงคุยง่ายกว่าเยอะเลย คือเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็ ไม่ดื้อเท่าเด็กผู้ชาย เออ ผู้ชายเหมือนเอาลิงมารวมๆกันนะครับ แล้วคุณคิดดูนะหนังโจซิงฉืออะ เด็กเป็นขโยงอะ แล้วคุณเอาลิงใส่ไปรวมๆกันเป็นขโยงเนี่ย ปวดหัวตายห่าเลย แล้วอะไรเอาเด็กผู้หญิงเล่นนะฮะ เออ มันฮาตรงที่ เออ อ๋อ เด็กผู้ชาย มาเล่นเป็นน้องมดเด็กผู้หญิงตัวยักษ์ เป็นครูมาเด็กผู้หญิงจะนิ่งกว่าจริงๆครับ ใช่ไหม พึ่งพาอาศัยได้นะสำหรับคุณครู เด็กผู้ชายปวดกระบาล เออ รู้โตมาเหมือนกัน เออ ฝรั่งแค่เอาคนผิวขาวมาให้สิงตัวละครผิวดำ ยัง ไม่ประเด็นให้วุ่นวาย เอาเป็นประเด็นใช่ไหม นึกถึงแฟนฉัน แสดงว่างานช้างมาก เอ่อ ถ้าคุณจะคุยเรื่องแฟนฉันว่าควบคุมนักแสดงเด็กยังไง ต้องคุยกับพี่เอสครับ พี่เอสแกเป็นคนคุมเด็ก ซึ่งปวดกระบาลครับ ผมจำได้ว่ามีดุอะฮะ <laughs> มีดุเลยแหละ เพราะเด็กมันซน ในช่วงถ่ายทำ CJ7 มีการให้ผู้ปกครอง ยังไงก็ต้องให้ผู้ปกครองมาอยู่ในกองครับ ถ้าเอาเด็กมานะ ไม่ได้ คุณเอาเด็กไปทิ้งไว้ไม่ได้ เด็กผู้ชายดื้ออะ ปวดหัว เด็กผู้ชายจะซน ถูกต้อง ถูกต้อง อ่ะ นี่คือ AsiaRama ทั้งหมดของเราประจำสัปดาห์นี้นะครับ